บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ Theseries
ชาปากเบี้ยว มือเนี่ยชาไปแถบหนึ่ง มันจะดำและกระดิกนิ้วไม่ได้ ไม่รู้สึกเลย จะขยับนิ้วก็ไม่ได้ ปากเบี้ยว พูดไม่ชัด ปวดหัวแถบเดียว นอกจากผมเดินไปไกลๆไปเที่ยวอย่างเงี้ย มันจะมี
เป็นตายเท่ากัน ไขมันอุดตันเส้นเลือด
เราประมาทเอง ทุกทีเราจะอาบน้ำทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนถึงจะ มาทำกับข้าว
บทเรียนจากคู่รัก สลับกันวิกฤต
เพราะว่าโรคผมไม่รู้ไม่มี หมอบอกว่า ไม่ต้องหวังให้เยอะครับให้ผมทำใจ
สังคมแห่งรอยยิ้ม เติมเต็มความสุข คุณภูมิใจในวัย 64 ปี สังเกตตัวเองว่าเริ่มมีอาการผิดปกติทางร่างกาย เช้าวันหนึ่ง เขาเริ่มมีอาการปวดหัวกระทันหัน จากนั้นก็เริ่มขาชา มือชาไปหนึ่งซีก แต่สักพัก ก็หาย เลยไม่ได้สนใจคิดว่าตัวเองพักผ่อนน้อย แต่หลังจากนั้นอาการเช่นนี้ก็เป็นอยู่เรื่อยๆ จนวันหนึ่ง อาการหนักถึงขั้นปากเบี้ยว เดินเป๋ ปวดหัวหนักขึ้น คุณภูมิใจจึงตัดสินใจไปโรงพยาบาล
ผู้ป่วยมาหาเรา ในเรื่องหลอดเลือดแดงที่บริเวณต้นคอนะคะที่เรียกหลอดเลือดแดงคาโรติด ตีบแล้วก็มีไขมันที่อยู่ตรงผนังชั้นหลอดเลือดแดงเนี่ยหลุดไปอุดที่เนื้อสมองนะคะที่หลอดเลือดไปเลี้ยงสมองคนไข้ก็จะมีอาการนะคะตามตำแหน่งของสมองที่ขาดเลือดนะคะอันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือน
คุณหมอจึงตัดสินใจผ่าตัดทันที เพราะถ้าปล่อยไว้นานอาจจะส่งผลถึงขั้นทุพพลภาพได้
แล้วมันช่วงเช้าพอดี ผมนั่งอยู่ตรงนี้ผมจะไปรับหลานพอดีไงหลานมาผมจะไปรับหลานจะไปส่งโรงเรียนตอนเช้าอ่ะ พอมีอาการเป็นก็ แต่ผมนั่งสักพักมันก็หายชาปากเบี้ยวมือเนี่ยชาไปแถบหนึ่ง มันจะดำและกระดิกนิ้วไม่ได้ไม่รู้สึกเลย จะขยับนิ้วก็ไม่ได้ปากเบี้ยวพูดไม่ชัดชานะเรื่องขาครับเวลาเดินจะขาจะปัด แล้วก็ปวด แถบนึง ปวดหัวแถบเดียว นอกจากผมเดินไปไกลๆไปเที่ยวอย่างเงี้ยมันถึงจะมีอาการไง มันจะเวียนหัวก่อนแล้วก็จะมีอาการขึ้นคิดว่าเดี๋ยวก็หายเพราะเป็นแล้วพอนั่งพักมันก็หายไงผมก็เลยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ก็หมอบอกว่าจะใช้ฉีดยาจะให้เรารู้สึกให้รู้สึกตัวอยู่ มีความรู้สึกตัวแต่ให้ผมบีบไก่ แล้วหมอก็จะคุยด้วยอะไรเงี้ยแล้วให้ผมบีบรับตอบรับเงี้ย
คนไข้เองเนี่ยเวลาอยู่กับครอบครัวนะคะ ก็จะเป็นคนในครอบครัวเนี่ยแหละค่ะที่พามาพบแพทย์ หรือบางท่านก็แบบ ชาเป็นอัมพาตไปเลยนะคะครึ่งซีกนะคะอย่างนี้ก็เป็นอาการเตือนนะคะแต่เป็นอาการเตือนในระยะที่รวดเร็วมากนะคะในโรงพยาบาลทั่วๆไปทุกวันนี้เราบอกว่า เทคโนโลยีทางการแพทย์เราหรือว่าความรู้ความสามารถของแพทย์เนี่ย มี มากขึ้นมากนะคะเราสามารถช่วยชีวิตคนไข้ได้เร็วขึ้น ประมาณ2ชั่วโมงค่ะ อันที่หนึ่งคือว่า คนไข้ก็จะต้องมีความร่วมมือนะคะระหว่างที่พี่หนีบหลอดเลือดแดงคาโรติดนะคะ แล้วก็ให้คนไข้บีบไก่นะคะ ว่าไก่นี้มีเสียงดังเหมือนกับตอนที่เราซ้อมกันหรือเปล่าถ้าไก่เสียงเบาลงหรือคนไข้พูดรายงานชื่อตัวเองไม่ได้มีเหมือนลิ้นแข็งๆก็แสดงว่าเราอาจจะต้องมีการต่อชั้นในระหว่างที่ทำผ่าตัดนะคะ
ในการผ่าตัดครั้งนี้เป็นการผ่าตัดที่เกี่ยวกับระบบเลือดที่ส่งไปเลี้ยงสมอง คุณหมอจึงเลือกวิธีการผ่าตัดที่ให้คนไข้รู้สึกตัวตลอดเวลา เพื่อทำการเช็คการตอบสนองด้วยการพูดคุย และให้คนไข้บีบตุ๊กตามีเสียง
ชั้นไขมันที่เกาะอยู่ที่ผนังหลอดเลือดคาโรติดนะคะออกให้นะคะ แล้วก็จะมีการเย็บผนังหลอดเลือดนะคะกลับคืนให้เหมือนเดิมนะคะทีนี้ก็จะเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการเป็นซ้ำนะคะถ้าเป็นซ้ำอีกรอบอาจจะได้เป็นอัมพาตถาวรก็ได้นะคะอันนี้ก็จำเป็นจะต้องรักษานะคะเพราะการรับประทานยาอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ผลเข้าใจนะคะกลัวหรือเปล่าคะ
กลัวครับ
กลัวเหรอไม่ต้องกลัวนี่หมอยืนอยู่ตั้งหลายคนกลัวอะไรอะคะไม่ต้องกลัว เป็นยังไงบ้างคะ ดีมาก
ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง ก็เจอก้อนไขมันที่เป็นสาเหตุของอาการที่คุณภูมิใจเป็นแล้วล่ะครับ หลังจากการผ่าตัดเสร็จสิ้น คุณภูมิใจก็พักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลแค่2 วัน ก็สามารถกลับบ้านได้ คุณภูมิใจสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ อาการที่เคยเป็นก็หายไป ต่อไปจากนี้ คุณภูมิใจจะต้องดูแลตัวเองมากขึ้น ทั้งการกิน การลด ละ เลิกบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรค เพื่อที่จะได้มีชีวิตอยู่กับลูกหลานไปได้อีกนานครับ
ก็ดีขึ้นแต่เวลาเดินมันจะไอ้นั่นเฉยๆเหมือนกับจะมึนๆหัวอยู่ เท่านั้นเองครับแต่รู้สึกว่าจะดีขึ้นจากชาไม่ชาแล้ว สูบบุหรี่จัดผมสูบบุหรี่จัดนี่ไงแล้วกินเหล้าสูบบุหรี่บุหรี่วัน2 ซองกินเหล้าก็ชอบของมันๆเงี้ยครับ
เช่นความเสี่ยงอะไรบ้าง ในวัยที่อายุ 50 ปีนะคะ มีการสูบบุหรี่เรื้อรังนะคะ มีไขมันในเลือดสูง หรือมีความดันโลหิตสูง ถ้ามีสูบบุหรี่ก็ควรจะหยุดสูบบุหรี่นะคะ หรือถ้ามีไขมันในเลือดสูงนะคะ ก็ควรจะรับประทานอาหารที่หลีกเลี่ยงที่มีประเภทไขมันสูง หรือ อาหารที่เป็นพวกแป้งหรือน้ำตาลนะคะ ซึ่งทานเยอะไปในที่สุดก็จะกลายทำให้เกิดภาวะไขมันในเลือดสูงได้นะคะ
ต้องกลัวเลย <laughs> ครับเพราะมันโอ้โหมันแล้วผมก็ ใจไม่ดีเหมือนกันว่ากลัวเพราะหลานยังเล็กอยู่แล้วก็ผมก็เป็นห่วงหลานครับผมต้องไป ส่งหลานอะไรเงี้ยไปรับหลานส่งหลานนี่ก็ไปไม่ไหว <laughs> ยังอยากอยู่เล่นกับหลานอยู่ครับ <laughs> กลัวจะพิการเลยครับแถบอย่างเงี้ย เพราะมือกระดิกไม่ได้ตอนนั้นผมก็เสียวแล้ว มันแต่มือมันจะดำเลยนะ แขนจะดำตอนที่กระดิกไม่ได้
สีมองชัดเลย
ครับมองเห็นว่าดำเลยแขน บังคับนิ้วกระดิกไม่ได้ เหล้าก็ไม่ได้กินแล้วบุหรี่ก็ ไม่ได้สูบแล้วครับ หยุดไปตั้งแต่เป็นมาก็ไม่สูบเลยครับ
คุณบิ๊กและคุณอีฟคู่รักที่กำลังใช้ชีวิตคู่ยังมีความสุข แต่แล้วทุกอย่างก็ต้องหยุดชะงักลง เมื่อคุณอีฟประสบเหตุที่คาดไม่ถึง
เราประมาทเอง ทุกทีเราจะอาบน้ำ ทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนถึงจะ มาทำกับข้าว
อุบัติเหตุในครั้งนั้นส่งผลให้คุณอีฟนอนรักษาตัวอยู่นานหลายเดือน โดยมีคุณบิ๊กคอยดูแลอยู่ข้างกาย แต่ทั้งคู่ก็เหมือนถูกโชคชะตากลั่นแกล้ง ขณะที่คุณอีฟอาการดีขึ้นเรื่อยๆ แต่คุณบิ๊กกลับต้องเผชิญกับอาการผิดปกติจากโรคที่ไม่เคยรู้มาก่อน
เพราะว่าโรคผมไม่รู้ไม่มี หมอบอกว่า ไม่ต้องหวังให้เยอะครับให้ผมทำใจ เพราะว่าร่างกายผมไม่แน่นอนครับ พรุ่งนี้ผมอาจจะ ไม่ลุกจากเตียงก็ไม่รู้ครับ
คู่รักสลับวิกฤต ติดตามชมช่วงหน้าครับ เรื่องจริงผ่านจอ The Series